จุดหมายของการซุ่มโจมตีมิใช่เพื่อการสังหาร หากแต่เป็นการริเริ่มสู่การหาหนทางที่จะนำไปสู่ชัยชนะในสงคราม
ผู้บัญชาการเพียวไทหรือชื่อเต็มว่าชาสโอ ดันยินยามาโดะ เขาคืออัจฉริยะทางการทหารที่หาตัวจับได้ยากในรอบพันปี ยามาโดะเริ่มฉายแววความสามารถทางทหารของเขามาตั้งแต่เด็ก และสามารถขึ้นมามีตำแหน่งชาสโอ หรือผู้บัญชาการได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้การนำของเขาแม้แต่พวกออกที่เป็นพวกบ้าสงคราม ก็ยังหวาดกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับเขา จักรวรรดิทาวสามารถขับไล่พวกออกและเอเลี่ยนที่ไม่เป็นมิตรรอบๆชายแดนได้อย่างเบ็ดเสร็จ จนสามารถก่อตั้งเขตปกครองใหม่ได้อีกถึง2แห่ง ได้แก่เอสไซเอียและทาสวัส พวกเขาสามารถขยายดินแดนออกไปไกลจนสามารถข้ามอ่าวเดโมคิสได้สำเร็จ นั่นนำไปสู่การปะทะกันระหว่างกองทัพของจักรวรรดิทาวและกองทัพของอิมพีเรียลในที่สุด แต่แล้วในระหว่างการรบกับกองกำลังของอิมพีเรียมเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนไม่สามารถกลับมาเดินได้ปกติอีกต่อไป ประกอบกับอายุที่มากขึ้นของเขาทำให้ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเกษียณตัวเองและกลับไปยังดาวบ้านเกิดของเขา เขาเลือกที่จะอยู่อย่างปลีกวิเวกบนยอดเขาคันจิ และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเขียนตำราพิชัยสงครามที่เขาได้คิดค้นขึ้นมาตลอดทั้งชีวิตของเขา พิชัยสงครามของเขานั้นเรียบง่ายแต่ยากที่จะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ มีผู้คนมากมายเข้ามาเรียนกับเขา แต่มีไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถสำเร็จวิชาและเข้าใจถึงแก่นแท้ของวิชาของเขาได้ มีศิษย์เพียงแค่3คนของเขาเท่านั้นที่เขาสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าสามารถเข้าใจถึงวิชาของเขาได้ ได้แก่โอโชวา เจ้าแห่งพิชัยยุทธมนคา โอชาสลา เจ้าแห่งเขาหย่อน และโอไค เจ้าแห่งโมนาด ในช่วงบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตของเขานั้น ทางสภาสูงสุดขอร้องให้เขาเข้ารับการสแกนสมอง เพื่อที่จะได้เก็บความรู้ทั้งหมดของเขาไว้ แต่ว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้เขาต้องตายอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ แต่กระนั้นยามาโดะก็ตกลงและยินดีที่จะมอบสมองของเขาให้กับจักรวรรดิทาว เพราะเขาเองก็รู้ดีว่าเขาคงอยู่ได้อีกไม่นานเช่นกัน หลังจากที่เขาจากไป ทางสภาก็ได้ใช้สมองของเขาสร้าง AI ของเขาขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ AI ของเขาฝึกสอนผู้บัญชาการยุคใหม่ และมันยังคงเป็นเช่นนั้น แม้จะผ่านมามากกว่า 400 ปีแล้วก็ตาม